สำหรับการปรับรูปหน้าบริเวณคางนะคะ เราสามารถทำได้ สอง วิธีก็คือการฉีดฟิลเลอร์ หรือว่าการเสริมซิลิโคนคางเข้าไปให้คางยาวนะคะ ข้อดีของการฉีดฟิลเลอร์คือไม่ต้องพักฟื้นสวยเลย ข้อดีของการทำศัลยกรรมคืออยู่ถาวรเนาะแต่ว่าในการใส่เสริมซิลิโคนคางอะหมอจะเห็นปัญหามาเยอะเพราะว่ามันไม่พอดีกับรูปคางหลาย ๆ ท่านเจอปัญหานี้นะคะ ท่านที่ทำมาแล้วหมอแก้ไขให้ได้ด้วยฟิลเลอร์ คือหมอจะเสริมบริเวณช่วงถัดออกมาจากตรงคาง จุดที่แหลมที่สุด เราจะเสริมด้วยฟิลเลอร์เข้าไปทำให้เกิดความ smooth ของเส้นขอบหน้า ส่วนท่านที่คิดว่าคงจะไม่ได้เสริมซิลิโคนแล้วก็ไม่อยากทำไม่อยากผ่าตัดนะคะ หมอแนะนำเป็นการฉีดฟิลเลอร์ สวย smooth แต่งได้ไม่ว่าท่านจะคางสั้นคางตัดใช้ฟิลเลอร์ในการแก้ไขปัญหา พวกนี้ได้เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ ว่ามีเคสแบบไหนบ้างนะคะ ที่ฉีดฟิลเลอร์ไปสวยงามนะคะ ได้สมดังที่ตั้งใจหรือว่าเกินความคาดหมายอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ